สถานีรถไฟเทียนสิน หากจะสืบสาวถึงประวัติความเป็นมาของการรถไฟของจีนก็ต้องมุ่งหน้ามายังนครเทียนสิน เมื่อมาถึงสถานีรถไฟเทียนสินก็จะได้พบกับหลายสิ่งที่เป็นสุดยอดของจีนณที่แห่งนี้ สถานีรถไฟริมฝั่งทะเลและแม่น้ำแห่งนี้ เป็นสถานีรถไฟที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดของจีนในปัจจุบัน ทางรถไฟที่มาสุดทางที่สถานีรถไฟเทียนสินในอดีตนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายปักกิ่งซานไห่กวน ในปัจจุบัน สถานีรถไฟเทียนสินเป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่ที่สุดของเส้นทางรถไฟสายนี้ สถานีรถไฟเทียนสินแต่เดิมเรียกว่า สถานีรถไฟเหล่าหลงโถ ซึ่งแปลว่า ต้นทางมังกรเดิน กล่าวคือในปลายปีคริสตศักราช 1881 นายช่างและกรรมกรชาวจีนได้สร้างหัวรถจักรไอน้ำคันแรกสุดของจีน ตั้งชื่อว่าหลงหาว แปลว่าหัวรถจักรมังกร สถานีรถไฟแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าต้นทางมังกรเดิม เพราะหัวรถจักรมังกรแล่นออกจากสถานีรถไฟแห่งนี้เป็นสถานีแรกสุด จากสถานีต้นทางมังกรเดิมเล็กๆในอดีต จนสามารถบริการนักท่องเที่ยวนับหมื่นในปัจจุบัน สถานีรถไฟเทียนสินเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การรถไฟของจีน ถ้าหากว่าสถานีต้นทางมังกรเดิม คือผู้เฒ่าอายุเหยียบร้อย ได้เห็นหอนาฬิกาสูง 70 เมตร กลุ่มชานชาลา 6 แห่ง รางรถไฟ 15 สาย การบริหารและการบริการที่ทันสมัย บันไดเลื่อน 19 จุด การตกแต่งภายในหรูหรา และที่พักผู้โดยสารขนาดใหญ่ 4 แห่ง ท่านผู้เฒ่าจะรู้สึกปลื้มปิติเพียงใดหนอ ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสุดยอดของที่นี่ นั่นก็คือนาฬิกาควอตซ์แบบอัตโนมัติ 4 เรือน เป็นนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุด เมื่อเทียบกับนาฬิกาในสถานีรถไฟแห่งอื่นๆทั่วประเทศจีน เจดีย์เหล็กในนครไคเฟิง เจดีย์เหล็กไคเฟิงเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดของนครไคเฟิง การที่คนทั้งหลายเรียกเจดีย์องค์นี้ว่าเจดีย์เหล็กนั้น แท้จริงเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด เจดีย์องค์นี้ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยเหล็กแต่ประการใดแต่สร้างขึ้นด้วยไม้ในต้นราชวงศ์ซ่งเหนือมีชื่อว่า เจดีย์ไคเป่า ซึ่งออกแบบโดยอีเห่าสถาปนิกลือชื่อในสมัยนั้น แต่ทว่าดำรงอยู่ได้เพียง56ปีก็ถูกฟ้าผ่าจนไหม้วอดวายไป เจดีย์องค์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ สร้างขึ้นใหม่ตามแบบเดิมเมื่อปีพุทธศักราช 1592 เวลานั้นวัดไคเป่าได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดยิ่วกัวซื่อ เจดีย์องค์ใหม่นี้จึงมีชื่อว่าเจดีย์วัดยิ่วกัวซื่อ แม้ว่าเจดีย์องค์นี้ดูจะภายนอกคล้ายหล่อขึ้นด้วยเหล็กแต่แท้จริงแล้วเป็นเจดีย์ที่ก่อขึ้นด้วยอิฐ และเพื่อไม่ให้เจดีย์องค์นี้ถูกไฟไหม้อีก จึงได้นำอิฐที่ก่อไปเผาเสียก่อน แล้วค่อยนำมาประกอบกันเข้าเป็นเจดีย์ครบองค์เหมือนอย่างโครงสร้างไม้ จากนั้นจึงอัดฉีดกาวเข้าไปให้ติดกันแน่นหนา เจดีย์องค์นี้เป็นแบบฉบับของสถาปัตยกรรมโครงสร้างที่ก่อจากอิฐล้วนๆของจีน เจดีย์องค์นี้สูง 54.66 เมตรรูปทรงแปดเหลี่ยมสูง 13 ชั้น อิฐกระเบื้องเคลือบภายนอกยังมีลวดลายเป็นกลุ่มเมฆ ลูกคลื่น พระพุทธรูป อัปสรเหินฟ้ามังกรสิงโตกิเลนผู้หญิงเล่นดนตรีเป็นต้น รวม50กว่าชนิด นับเป็นข้อมูลที่มีค่าที่ใช้ศึกษาศิลปะประติมากรรมในสมัยราชวงศ์ซ่ง ทุกๆชั้นของเจดีย์จะมีกระดิ่งแขวนอยู่ตรงมุมชายคาเมื่อลมพัดมากระดิ่งเหล่านี้ก็ให้เสียงดังไพเราะสนอหูยิ่งนัก ในช่วงเวลา900กว่าปีที่ผ่านมา เจดีย์เหล็กองค์นี้ประสบกับภัยแผ่นดินไหว 43 ครั้งพายุหมุน 10 ครั้งพายุลูกเห็บขนาดหนัก 19 ครั้งแม่น้ำฮวงโหหลากท่วม 6 ครั้งแต่เจดีย์องค์นี้ก็ยังยืนยงคงอยู่สมกับที่ได้ชื่อว่า เป็นเจดีย์เหล็กอย่างแท้จริง หยวนโหม ประวัติของมนุษยชาติเริ่มต้นจากที่แห่งใดยังคงเป็นข้อโต้แย้งสำหรับนักประวัติศาสตร์แต่การค้นพบมนุษย์หยวนโหมได้ให้ข้อสรุปขั้นต้นแก่ปัญหานี้ ฟันหน้าสองซี่ของมนุษย์หยวนโหมที่ขุดพบเป็นฟันหน้าของชายวัยฉกรรจ์ได้ขุดพบที่อำเภอหยวนโหมใกล้หมู่บ้านหน้าเปิ้งมณฑลยูนานเมื่อเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2508 จากการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้พบว่ามนุษย์หยวนโหมอาศัยอยู่บนโลกนี้เมื่อ 170,000 ปีที่แล้วก่อนหน้ามนุษย์หลานเถียนมนุษย์ปักกิ่งและมนุษย์วินซีนานโข บริเวณที่ขุดพบมนุษย์หยวนโหมนั้นนักโบราณคดียังได้พบเครื่องมือหินอีก17ชิ้น โดยมากกระเทาะจากหินควอตไซต์และหินทรายเป็นเครื่องมือสำหรับตัด กับเครื่องมือปลายแหลม นอกจากนี้ยังพบร่องรอยเถ้าถ่านเป็นจำนวนมากและหัวกะโหลกสัตว์2ชิ้นที่ผ่านการเผาแล้ว ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า มนุษย์หยวนโหมรู้จักการใช้ไฟ การรู้จักใช้ไฟถือเป็นการสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ของสังคมมนุษย์ในยุคแรกสุด นอกเหนือจากนี้ยังมีกระดูกสัตว์จำนวนหนึ่งที่ผ่านการตกแต่งนั่นแสดงว่า มนุษย์หยวนโหมเริ่มรู้จักการใช้กระดูกมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ประเภทต่างๆ ทุ่งหญ้ามองโกเลียใน ทุ่งหญ้าได้หล่อเลี้ยงชีวิตบรรพบุรุษของชาวจีนมาแต่ช้านาน ด้วยเหตุนี้ชาวจีนจึงได้ผูกพันกับทุ่งหญ้าอย่างลึกซึ้ง เขตปกครองตนเองมองโกเลียในมีพื้นที่ทั้งหมด 1,180,000 ตารางเมตร โดยเป็นทุ่งหญ้าแบบต่างๆถึง 880,000 ตารางเมตร ซึ่งเท่ากับพื้นที่ของประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส และออสเตรเลียมารวมกัน ทุ่งหญ้าของมองโกเลียในเป็นทุ่งหญ้าที่ใหญ่ที่สุดในจำนวนทุ่งหญ้า5แห่งของจีน ในฤดูร้อนและต้นฤดูใบไม้ร่วง เป็นฤดูที่ทุ่งหญ้ามีความงดงามดุจดังภาพวาด พื้นหญ้าสีเขียวผืนใหญ่มหึมา ไม่เพียงได้ฟูมฟักชนเผ่ามองโก ซึ่งได้รับการขนานนามว่าชนเผ่าผู้ทรนงเท่านั้น ยังได้หล่อเลี้ยงชนชาติฮั่น แมนจู หุย เกาหลี ตาวอ และเออหลุนซุน และอีก10 กว่าชนเผ่า เขตปกครองมองโกเลียในตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2490 ก่อนการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน 2 ปี เป็นเขตปกครองตนเองแห่งแรกในประวัติศาสตร์จีน ทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ของมองโกเลียในเป็นแหล่งผลิตเนื้อสัตว์แปรรูปส่งออกที่สำคัญของจีน ในปัจจุบันทั่วทั้งเขตปกครองตนเองของมองโกเลียใน มีสัตว์เลี้ยงทุกชนิดรวมทั้งสิ้นมากกว่า 42 ล้านตัว มีรายได้จากการเลี้ยงสัตว์ตกปีละ 1,790 ล้านเหรียญจีน ธรรมชาติหล่อเลี้ยงชาวทุ่งหญ้าด้วยทุ่งหญ้าสีเขียว ขณะเดียวกันชาวทุ่งหญ้าก็ได้สร้างทุ่งหญ้าสีเขียวตอบแทนธรรมชาติ การหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้าอย่างขนาดใหญ่ก็ได้เพิ่มสีสันและชีวิตชีวาให้กับทุ่งหญ้าที่นี่ การเลี้ยงสัตว์ไปตามยถากรรมแบบง่ายๆค่อยๆถูกเปลี่ยนไป โดยการพัฒนาสู่การเลี้ยงสัตว์ที่เป็นระบบ สัตว์พันธุ์ดีต่างๆเช่น ม้าซานเหอ วัวซานเหอแพะ แกะขาวอาเออปาซี ได้รับการคัดเลือกและแพร่พันธุ์อย่างถูกหลักวิธี ทุ่งหญ้ามองโกเลียได้ก้าวไปสู่วิถีทางของระบบเศรษฐกิจแบบใหม่เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวมองโกเลียใน ทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ได้สร้างนม เนื้อ หนัง และขนสัตว์ให้แก่ชาวจีนทั่วประเทศ รวมทั้งการสนองวัตถุดิบสำคัญแก่อุตสาหกรรมประเภทสิ่งทอ อันจะลำเลียงไปจำหน่ายยังประเทศต่างๆทั่วโลก ฟ้าคราม ทุ่งเขียว พลิ้วลมคลื่นไหว วัวแพะเล็มหญ้า เพลงพื้นเมืองของจีนบทนี้ดูจะเก่าแก่และไม่เข้ากับยุคสมัยใหม่ของที่นี่ ชาวทุ่งหญ้ากำลังเขียนลำนำแห่งทุ่งหญ้าบทใหม่อย่างขมักเขม้น โรงงานเสื้อขนแกะอีเคอร์เจาหมิง ฝูงแกะกับทุ่งหญ้าผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกันมาแต่ช้านาน บนทุ่งหญ้าอีเคอร์เจาหมิงในเขตมองโกเลียใน มีทุ่งหญ้าผืนหนึ่งเรียกว่าอาเออปาซือเป็นแหล่งเลี้ยงแกะขาว ขนแกะขาวของที่นี่เบาดุจปุยเมฆขาวดั่งหิมะ คุณค่าของมันราวกับใยเพชรที่ช่างขายกันเป็นกรัม โรงงานเสื้อขนแกะอีเคอร์เจาหมิงสร้างเสร็จและดำเนินการผลิตเมื่อปี 2524 เป็นโรงงานแปรรูปขนแกะอันทันสมัยได้มาตรฐานสากล มีประสิทธิภาพในการแปรรูปขนแกะสูงถึง1 ใน 3 ของปริมาณขนแกะแปรรูปทั่วประเทศจีน และ1 ใน 6 ของปริมาณขนแกะทั่วโลก โรงงานแปรรูปขนแกะขนาดใหญ่แห่งนี้ ได้นำเอาเทคโนโลยี เครื่องคอมพิวเตอร์ มาควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน ด้วยเหตุนี้มาตรฐานในการผลิตจึงอยู่ในขั้นสูง หลังจากดำเนินการผลิตได้เพียงปีครึ่งเท่านั้น ก็สามารถเรียกทุนคืนได้ เสื้อขนแกะธรรมดาหนัก 300 กรัม ราคา 25 ดอลลาร์อเมริกัน เป็นสินค้าขายดีในตลาดโลกตลอดมา ทรัพยากรขนแกะของทุ่งหญ้าอีเคอร์เจาหมิง ที่ผสมประสานไปด้วยวิทยาการทันสมัย ได้ทำให้เสื้อขนแกะที่นี่เลื่องชื่อไปทั่วโลก เสื้อหนังแกะทานหยาง ไม่เพียงแต่เสื้อขนแกะจากมองโกเลียในเท่านั้นที่ขึ้นชื่อ เสื้อหนังแกะทานหยางจากมณฑลหนิงเซี่ย ก็เป็นสินค้าชื่อดังอีกชิ้นหนึ่งของประเทศจีนที่โด่งดังไปยังต่างประเทศ แกะทานหยางในมณฑลหนิงเซี่ยเป็นแกะพันธุ์ดีสำหรับผลิตเสื้อกันหนาว ซึ่งหาแกะพันธุ์อื่นใดในโลกเทียบได้ยาก เสื้อหนังแกะทานหยางผลิตจากหนังลูกแกะทานหยางที่ฟอกแล้ว คนพื้นเมืองกล่าวว่าไม่ครบ30วันไม่ถลกหนังหมายความว่าต้องเป็นหนังของลูกแกะทานหยางที่มีอายุครบ30วันคุณภาพหนังจึงเป็นเยี่ยมมีขนยาว 7-8 เซนติเมตรสีขาวบริสุทธิ์สวยงาม เสื้อที่ทำด้วยหนังลูกแกะทานหยางฟอกหนังจะอ่อนนิ่มมีลายขนเหมือนระลอกคลื่น คนทั่วไปเรียกว่าม้วนเก้าทาง เพียงสั่นเบาๆขนจะพลิ้วไหวดังหนึ่งรวงข้าวสาลีล้อลม หรือคลื่นน้อยในทะเลสาบพลิ้วพรายถือกันว่าเป็นของล้ำค่าอย่างยิ่ง มณฑลหนิงเซี่ยเป็นแหล่งผลิตหนังแกะฟอกที่สำคัญผลิตภัณฑ์หนังสัตว์หนิงเซี่ยเป็นที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นในตลาดอเมริกาแคนาดาญี่ปุ่นและที่อื่นๆ เสื้อหนังปลา บริเวณลุ่มน้ำเฮยหลงเจียง ซงฮัวเจียงและอูซูรี ทั้งมุมสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน เป็นที่อาศัยของชนเผ่าเฮ่อเจ๋อซึ่งมีพลเมืองไม่มากนัก ดำรงชีพโดยการล่าสัตว์ตกปลา ใช้เสื้อที่ทำจากหนังปลาเป็นเครื่องนุ่งห่ม ด้วยเหตุนี้ชนเผ่าเฮ่อเจ๋อจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าชนเผ่าหนังปลา การทำเสื้อหนังปลาไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาเยือน ฝ่ายชายก็จะออกจับปลา ส่วนฝ่ายหญิงก็เริ่มแปรรูปหนังปลา โดยก่อนอื่นต้องเอาหนังปลามาผึ่งให้แห้ง พอย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วง จึงเอาหนังปลาที่ผึ่งแห้งแล้วมาม้วนเข้าด้วยกัน จากนั้นก็เอาไปวางไว้บนแผ่นไม้ แล้วก็ใช้ค้อนไม้ทุบซ้ำแล้วซ้ำอีกจนหนังปลาอ่อนนิ่ม หลังจากนั้นก็เก็บดอกไม้ป่าสีต่างๆเช่นสีแดงสีครามสีเหลืองและสีเขียวมาย้อมหนังปลาให้ได้สีสันตามต้องการ จึงนำมาเย็บเป็นเสื้อผ้าสำหรับนุ่งห่ม ชนเผ่าเฮ่อเจ๋อ ใช้เสื้อผ้าที่ทำจากหนังปลามานมนาน ประการหนึ่งเป็นเพราะเขตอาศัยของชนเผ่านี้ขาดแคลนผ้าฝ้าย ส่วนอีกประการหนึ่งเพราะว่าเสื้อหนังปลาใส่ทนและให้ความอบอุ่นดี อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าหนังปลาทุกชนิดจะสามารถนำมาทำเป็นเสื้อผ้าได้ หนังปลาต่างชนิดกันมีประโยชน์ต่างกัน บ้างใช้ทำด้ายเย็บ บ้างใช้ทำกางเกง และบ้างก็ใช้ทำรองเท้าและถุงมือ ชนเผ่าเฮ่อเจ๋อ เริ่มเปลี่ยนมานุ่งผ้าฝ้ายเมื่อ 200-300 ปีก่อนนี้เอง โดยระยะแรกสุดก็นุ่งปนๆกันโดยนุ่งผ้าฝ้ายไว้ข้างในและใส่เสื้อหนังปลาคลุมเอาไว้ชั้นนอก ในปัจจุบันนี้แทบจะไม่ค่อยมีใครในเผ่าเฮ่อเจ๋อนุ่งเสื้อหนังปลา แต่หัตถกรรมทำผ้าหนังปลาและผลิตภัณฑ์อื่นๆจากผ้าหนังปลายังได้รับการสงวนไว้ เป็นมรดกล้ำค่าอย่างหนึ่งของชาติ คลังงูแห่งอูโจว จากแม่น้ำเฮยหลงเจียงที่ให้กำเนิดเสื้อหนังปลามาสู่เมืองอูโจวในเขตปกครองตนเองของชนชาติจ้วง มณฑลกวางสี ที่นี่มีคลังงูอูโจวซึ่งเป็นคลังงูที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน มีงูเป็นๆเก็บไว้และส่งออกไม่ต่ำกว่า 500,000 ตัวต่อปี นักทัศนาจรจำนวนมากที่อยากดูงูแต่กลัวงูก็สามารถแวะมาดูงูที่นี่ได้อย่างอิ่มตาอิ่มใจ โดยไม่ต้องคอยหวาดระแวงถึงพิษภัยของงูเหล่านี้ คลังงูอูโจวมีงูพิษอยู่5ชนิด ได้แก่งูจินหวนเสอ งูอินหวนเสองูเห่างูจงอางและงูห้าเก้าและงูที่ไม่มีพิษเช่นงูกวงเสองูสุยจินเสอ งูสวอเสองูไปหัวเสอเป็นต้น หน่วยงานการค้าต่างประเทศของรัฐบาลจีนได้รับซื้องูจากที่ต่างๆทั่วประเทศ ส่วนหนึ่งนำส่งออกจำหน่ายยังฮ่องกงหมาเก๊าและที่อื่นๆที่เหลือจะเก็บไว้ยังที่นี่ชั่วคราวอาจจะเป็นเพราะงูเหล่านี้ล่วงรู้ชะตากรรมในอนาคตของตนเองจึงดูเชื่องช้าอย่างประหลาด งานรักษาความสะอาดกรงงูที่นี่อยู่ในความรับผิดชอบของคนงานหญิง คลังงูอูโจว ได้สร้างถ้ำงูขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อว่าฤดูหนาวมาเยือนจะได้จับงูเข้าไปในถ้ำซึ่งมีอากาศที่อบอุ่นกว่า เล่ากันว่า งูแค่เพียงกินน้ำและเคลื่อนไหวตัวให้น้อยที่สุดก็สามารถที่จะประทังชีวิตเอาไว้ได้นานทีเดียว การเกี่ยวพันกันอย่างสนิทสนมระหว่างหมองูกับงูนั้นก็เป็นการแสดงให้นักทัศนาจรได้หวาดเสียวเล่น และสำหรับนักทัศนาจรที่ใจกล้าก็สามารถจับงูเล่นได้ณที่แห่งนี้ กระดาษเฉวียนจือ ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับกระดาษเฉวียนจือเป็นอย่างแรก กระดาษเฉวียนจือผลิตในอำเภอจิงเซียนมณฑลอันฮุย ในสมัยโบราณอำเภอจิงเซียนขึ้นกับเมืองเฉวียนโจว จึงเรียกกระดาษที่ผลิตขึ้นที่นี่ว่ากระดาษเฉวียนจือ ตำนานเล่าว่า ในปีพุทธศักราช 664 ขณะที่คงตานลูกศิษย์ของไช่หลุนปัทมาจารย์ผู้ประดิษฐ์กระดาษเป็นคนแรกของจีน ได้พยายามทำกระดาษที่ดีที่สุดเพื่อใช้วาดรูปปัทมาจารย์ ได้พบเห็นต้นชิงฐานต้นหนึ่งล้มอยู่ในห้วย แช่อยู่ในกระแสน้ำซึ่งไหลผ่านเป็นเวลานานปี เปลือกไม้ได้เน่าเปื่อยเผยให้เห็นใยสีขาวสะอาดเป็นเส้นยาวนำความดีใจมาสู่คงตานยิ่งนัก เขาจึงได้นำเอากลับบ้านไปทำกระดาษ กระดาษเฉวียนจือแผ่นแรกจึงถือกำเนิดขึ้นด้วยประการฉนี้ กระดาษเฉวียนจือมีความบางเบาเหนียวนุ่มขาวสะอาดเนื้อแน่นละเอียด และเมื่อเขียนหมึกลงไปสีหมึกก็จะชัดเจนไม่ตก นอกจากนี้ยังไม่เปื่อยมอดไม่กิน ด้วยเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นกระดาษพันปี กัวม่อย่อกวีเอกของจีนกล่าวไว้ว่าการเขียนอักษรและวาดรูปด้วยพู่กันจีน หากไร้ซึ่งกระดาษเฉวียนจือแล้ว ก็ไม่อาจสื่อแสดงสุนทรียภาพสุดยอดของศิลปะแบบจีนได้ หนังสือและภาพวาดจำนวนไม่น้อยตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่งเป็นต้นมา ล้วนใช้กระดาษเฉวียนจือซึ่งไม่เพียงงดงามแต่ยังรักษาภาพอันมีชีวิตชีวาไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ ในปีพุทธศักราช 2458 กระดาษเฉวียนจื่อยี่ห้อจีฉิว ซึ่งผลิตในอำเภอจิงเซียนยังได้รับรางวัลชนะเลิศในมหกรรมการประกวดกระดาษนานาชาติที่ปานามา ปัจจุบันกระดาษเฉวียนจือมีด้วยกันกว่า 60 ชนิด โดยเฉพาะกระดาษเฉวียนจือชนิดพิเศษที่เรียกว่าเธอจ้งจิ้งผีของโรงงานผลิตกระดาษเฉวียนจืออำเภอจิงเซียน เป็นผลิตภัณฑ์เลื่องชื่อ ซึ่งเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งในและนอกประเทศ พู่กันหูโจว จุดกำเนิดและแหล่งผลิตพู่กันยอดเยี่ยมของจีนอยู่ที่ตำบลซีเหลียนเจิ้นเมืองหูโจวมณฑลเจ้อเจียง พู่กันที่ผลิตจากที่นี่เรียกกันว่าหูปี หรือพู่กันหูโจว พู่กันหูโจวนับเป็นหนึ่งในสี่ประการของสิ่งวิเศษสี่อย่างในห้องอักษร โครงสร้างของพู่กันดูเรียบง่ายไม่ซับซ้อนแต่ทว่าการผลิตพู่กันสักด้ามหนึ่งต้องใช้ความละเอียดประณีตและซับซ้อนมากกว่าจะทำพู่กันออกมาได้ด้ามหนึ่งต้องผ่านกรรมวิธีถึง70กว่าขั้นตอน คนงานจะต้องคัดเลือกแบ่งแยกขนสัตว์ออกเป็นหลายสิบประเภทตามลักษณะความหยาบละเอียด ความสั้นยาวความอ่อนแข็งเป็นต้น จากนั้น จึงใช้ขนแต่ละประเภทมาทำเป็นพู่กันนานาชนิด พู่กันหูโจวชั้นเยี่ยม เลือกใช้วัสดุอย่างพิถีพิถันเช่น ต้องใช้ขนที่รักแร้ของแพะถึง15ตัว จึงจะเพียงพอสำหรับทำพู่กันเกสรดอกอีหลานหนึ่งด้าม ใช้ขนสีม่วงของกระต่ายป่าหนึ่งตัว จึงจะเพียงพอสำหรับทำพู่กันชีจือซานหยางเพียงด้ามเดียว ด้ามพู่กันนั้น ทำจากไม้ไผ่ขนาดเล็กที่มีคุณภาพดีเยี่ยม บางทีก็ใช้งาช้าง เขาวัว ไม้ตะแบกทำเป็นด้ามอย่างประณีตงดงาม